สวัสดีครับพี่น้องปองปาย วันนี้พามาสวยแกงนะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน แซ่บๆนัวบ่ได้เฮ็ดคลิปกินลงเจ็บมือซอยก็ยากกินเฮ็ดก็ยาก ไก่บ้านพี่น้อง มาโลดได้ข้าวเจ้าเลยพี่น้อง ข้าวเจ้า แจ่วบอง แจ่วบองดอกบ่ได้มีข้าวเหนียวมาคุยดอกพี่น้องมื้อนี้ มามามาซอยแซ่บๆกันโลดบ่หลายดอก ซอยโลด ยังเจ็บมืออยู่รักษามืออยู่ตอนนี้ มีดหวานเจี๊ยบพุ่น อื้อหือ แซ่บเลย อืมแจ่วบอง ขยี้ขยี้กันพี่น้องเลยโอ้หอมแจ่ว แจ่วแมงดา อืม ยังหอมเลย หอม อืมไก่บ้านนะ โอ้หอม อืม แกงแมงดาหอมไม่ห่วย ใส่น้ำปลากันพี่น้องเลย น้ำปลาหน่อไม้ หอมหอม น้ำปลาบ้านนอก โอ้ยจักเสียงหมาเสียงคนดอกม่วนกุ๊บ ม่วนกุ๊บ อืม กินเราจะได้กินยาเราพี่น้องเอ้ย <coughs> กินยาฆ่าเชื้อเนาะ โอ้ว่าสิได้หยุดจักสามสี่มื้อสามมื้อสองมื้อสามมื้อ ลำไปหา ไปถอดเล็บกันออกพุ่นว่าโอ้ยหายากอะโดนหยุดโดน <laughs> อืม ขาวดีว่ะ หน่อไม้นะ หน่อไม้สาวเสริม อืม สมพอดีเลยแซ่บสาวเสริมเบิ่งเนี่ยแซ่บหน่อไม้เจ้า อืม ยำถือกระดูกมันเขียวพริก อืม บ่ นัวแต่นายบ่ อืมปลาแดกหอมไหม ปลาแดกผู้ใดบุลืม <coughs> หน่อไม้เราเฮ็ดขาวๆสาวเสริม อืม อืม ไก่บ้าน <coughs> หอมดีว่ะ นัว อืม นัวดีพี่น้องครับ <coughs> แซ่บๆหน่อไม้ เบิ่งเลาว่าเฮ็ดใหม่ๆแซ่บมันแซ่บหอม พอดีส้ม แข็งมัน อืม พอดีเปื่อย ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หวานเจี๊ยบ